แต่ตอนเนี้ยน้ำใส่เต็มละ แล้วน้องก็กลับละ กลับต่างจังหวัดไปละ ประมาณนี้ มันลำบากนะ ทำนาเนี่ยเนาะ แล้งมาหลายวัน โอ้ ไม่น่าจะแล้ง กับกันไหนเนาะ เขาบอกไม่มี อุบลน่ะ เออ เห็นว่าฝนเพิ่งตกอะ อุบลน่ะนะ เห็นพี่ลำพึงบอกว่าเพิ่งทำนากัน โอ้ย แถวทางเหนือดูสูบน้ำทิ้งกันนะ ไม่หวาดไม่ไหวแล้วทางเหนือ แปลกเนาะ ถ้ามันแล้งมันทำไมมันแล้ง ปีนี้ฝนชุก นึกว่ามันจะทั่ว มันไม่ปล่อยให้แล้งสอง อ๋อ ถ้าแล้งมันถึงกับไม่แล้งอะ มันไม่แล้ง มันคือมันหยุดตก มันร้อนแค่นั้นเอง ถ้าหยุดตกวันไหนก็ร้อนแค่นั้นเอง มันจะร้อนอบอ้าวเหนียวตัวอะไรประมาณนั้นน่ะ อยู่ไม่ได้ ต้องวิ่งอาบน้ำประมาณเนี้ย แปลกเนาะ แต่ก่อนนั้นฝนตกทีอากาศเย็นเป็นเดือนนู่นน่ะนะ แต่เดี๋ยวนี้ตกมาก็ยังไม่ทันนั่นเลย เอ้า ร้อนอีกแล้ว ประมาณนั้น เออ มันอะไรกันนักหนา ขอบคุณ <laughs> เอาไปพักผ่อนได้แล้ว เดี๋ยวแม่จะลงแล้วเนี่ย เหลืออีก เอาอีกสักเท่าไหร่อ่ะ อีก 5 นาทีลงแล้ว ให้มันครบให้มันเลยไปเนอะ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยเนอะ ก็จะขอบคุณนับถอยหลังแล้วแหละ ขอบคุณมากครับปู่ยุทธ ลูกชายขอบใจมากเด้อ โอ้ ขอบใจมาก ย่าทวด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แอดวิภา ขอบคุณมากเด้อ น้องรัฐ เดี๋ยวแม่จะลงเลยเด้อ แม่ขอบคุณย้อนหลังแล้ว ขอบคุณค่ะ แอดที ขอบใจหลายเด้อ ขอบคุณมากเลย ขอบใจมากๆ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้ ยินดีที่รู้จักกันเนาะ ขึ้นประมาณ 2 ทุ่มนะ ว่างก็มาเด้อ แอดวิภา ขอบพระคุณมากค่ะ พี่จง ขอบคุณค่ะ เจ้าคุณ เจ้าคุณไปยัง ขอบคุณค่ะ น้องคิม น้องล้านนา คุณครูอ้อย น้องลิง แม่ลงแล้วเด้อ นอนหลับพักผ่อนกันเด้อทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยเด้อปู่ยุทธ ดูแลสุขภาพยายโฉม ขอบคุณค่ะ ไปจอดให้ยายโฉมเรียบร้อยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ข้ามใครไปก็ขอโทษขออภัยเด้อ พี่หนานเมืองเหนือ ขอบคุณเจ้า น้องคิมจอมเมินนะคะ โอปป้า น้องล้านนา ขอบใจมากเด้อ แล้วใครอีกอะ จำไม่ได้แล้วแต่ทีนี้ เลื่อนไปก่อน เลื่อนไปข้ามไปก็ขอโทษเด้อ น้องล้านนาทักเลยเนาะ มันไม่เห็นแล้วว่ะทีเนี้ย คุณย่าทวด ย่าทวดมาสองอยู่สามยูเซอร์ ขอบคุณค่ะย่า ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกัน น้องนกกระทา ขอบใจมาก ครูอ้อยด้วยเด้อ น้องทรงพลด้วยเด้อ ขอบใจมากค่ะลูกๆ น้องๆ ทุกคนนะ รู้รักสามัคคีกันเนาะ เราจะไม่ทิ้งกัน น้องไหมด้วยเด้อ น้องรัฐรัชยาด้วยนะลูกเด้อ โอเคค่ะ น้องคิมจอมเมิน ขอให้ทุกคนทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยเนาะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ ใครทำงานก็ขอให้มีเงินเดือนปังๆ เด้อ เจ้านายรัก เจ้านายหลง เจ้านายเมตตา ผู้ใหญ่เมตตาเด้อ เหมือนกัน น้องทรงพลเหมือนกันนะ อยู่ตังนู้นน่ะเนาะ อยู่ตั้ง 10 กว่าปีนะ จะรู้รักสามัคคีทุกสิ่งทุกอย่างนะเนาะ รู้ทางหนีทีไล่ดีแล้วแหละ ขอบคุณมากมายนะ ขอให้รุ่งเรืองร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อ ขอให้ครอบครัวของทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ นะคะ คำว่าจนจะอย่าเกิดขึ้นกับพวกท่านทุกคนเลยเนาะ สุขสวัสดีค่ะทุกคน ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ อันเนี้ยคือใครไม่รู้นะ คิดถึงฉัน ฉันไม่ชอบ น่าจะเป็นแอดหัศจรรย์เนาะ ขอบคุณค่ะย่า ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกเลิฟนะ อยู่ด้วยกัน ตอนนี้เรา โอ้ย ดวงตามาตั้ง 4 ล้านดวงตา 43 ล้านเลิฟเลิฟ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกยูเซอร์นะคะ ขอบคุณทุก EP นะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกท่านทุกคน ขออนุญาตลงไลฟ์นะย่าจ๋า ขอบคุณและขอบคุณทุกกำลังใจมากๆ เด้อ ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีทุกคน ราตรีสวัสดิ์ทุกคน เดินทางโชคดีนะคะ ทุกท่านทุกคน ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายทุกคน เจอกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้นะคะ 9 โมง 9 นาที พรีเมียร์นะคะ บ้านพวงระย้า เที่ยง 9 นาที บ้านแม่นม ชีวิตเรียบง่ายก็มีพรีเมียร์เช่นกันนะคะ สุขสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ย่าจ๋า นอนหลับฝันดีค่ะ ใคร